กลงข่าวเปิดตัวเวที Miss Universe พระนครศรีอยุธยา2025จัดขึ้นเมื่อวันที่1มิถุนายน2568ที่ผ่านมาณจวนเดอร์บลูคลาสสิกบอสเทาส์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาภายใต้แนวคิด Translate Elegance of Ayutthaya โดยมี2 PD ดีสาวสวยหลับปุย๋ยและลูกตาลน,นำทีมจัดงานอย่างเต็มรูปแบบโดยเวทีนี้เน้นย้ำพลังหญิงผ่าน4แกนหลักได้แก่การส่งเสริมบทบาทผู้หญิงผลกระทบต่อสังคมการพัฒนาเศรษฐ,ฐกิจและความร่วมมือภาครัฐ เอกชนผู้เข้าประกวดชิงรางวัลมูลค่ากว่า1ล้านบาทพร้อมมงกุฎเกียรติยศเปิดรับสมัครถึงวันที่15มิถุนายน2568ชิงชัยรอบตัดสิน22มิถุนายนที่เซ็นทรัลอยุธยาเพื่อค้นหาตัวแทนสาวงามขึ้นเวทีระดับชาติค่ะก็วันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะต่างคนต่างตื่นเต้นกันมากค่ะมือใหม่ครั้งแรกนะคะ ก็วันนี้ของคุณทุกภาคส่วนนะคะจากภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะวันนี้ก็จัดงานที่จังหวัดอยุธยานะคะที่เดอะวัดร์บูค่ะก็เป็นดิสนชันใหม่นะคะที่เราคิดว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆที่คนยังไม่ค่อยจะรู้จักค่ะก็อยากจะสนับสนุนท้องถิ่นนะคะโดยโดยเราสองคนนะคะก็อยากจะสนับสนุนการท่องเที่ยวนะคะร่วมกับภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะคอนเซ็ปต์ครั้งนี้นะคะจะเป็นไทม์เ e สอะลีเ of อ y u t ยุธยาค่ะคือสวยด้วยฉลาดด้วยแล้วก็ Empower ให้อยุธยาค่ะยกระดับให้อยุ ยุธยาไม่ใช่เป็นภาพจําเก่าๆนะคะต้องควบคู่ไปกับสมัยใหม่ไปด้วยกัน,นะคะ่ะอยากให้พกความมั่นใจมาเยอะๆนอนแล้วก็เตรียมตัวเองมาให้เต็มร้อยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเมื่อกี้คือแดท่านเท่านั้นละ่ะจัดจาก,จากเออตอนนี้ยังไม่ไปิดรับสมัครด้วยนะคะก็อาจจะแบบคิดไว้ว่าน่าจะถึงแบบ20ิคนเลยใครที่พร้อมนะคะโอขากมาจากไหนนะคะแม่แม่จะปลอบใจค่ะเรับจบเองค่ะ ที่ตั้งใจตอนนี้ค่ะเพราะว่ารอรอดามใจทุกคนค่ะมาคว้ามงที่อยุธยานะคะก็เป่งประกายกันทุกคนนะคะเห็นความเอ็ม w e r i พาวเวอร์ิงของทุกคนแล้วก็ความตั้งอกตั้งใจของทุกคนค่ะก็หวังว่าใครที่พร้อมนะคะแล้วก็อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราค่ะปุ๋ยกับลูกตานก็ขอจะผัดมันทุกคนนะคะไปสู่เวทีใหญ่แล้วก็เวทีระดับโลกค่ะก็จะบอกว่าปีนี้ก็เป็นปีแรกเนาะจากการที่เราแบบเพิ่งเข้ามาทําในวงการนี้ค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวคือปุ๋ยก็เป็นนางงามมาก่อนทีเนี้ยก็จะเข้าใจค่ะในเบื้องหลังนะคะวววว่าาตตััเเอออองงนกกห้้้ลลแ ต้องรู้สึกยังไงแบกรับความกดดันยังไงนะคะเราก็อยากจะดูแลนางางามของเราให้ดีที่สุดค่ะไม่ต้องแบบรู้สึกว่าบกพร่องหรือว่าจะมาเสียใจทีหลังเพราะว่าการขึ้นเวทีใหญ่ครั้งเดียวครั้งเดียวของเขาในชีวิตเนี่ยที่จะเป็นภาพจําของเขาไปตลอดชีวิตนะคือปุ๋ยดูแล้วว่าเขาจะต้องทํำยังไงแล้พร้อมที่จะผัก,กนำไปจุดจุดเลยค่ะค่ะสําหรับใครนะคะที่คิดว่าอยากมาลงประกวดไม่มีพี่เลี้ยงนะคะขอให้พกใจมาอย่างเดียวค่ะเพราะว่า ปุยกระตานะคะยินดีจะช่วยน้องๆน,นะคะขับเพื่อนอน้องๆเราซัพพอร์ตน้องๆเต็มที่ค่ะมาตัวเปล่าได้ค่ะหน้าผมมาเดี๋ยวพีดีช่วยขยงให้ค่ะเออจะเรียกว่ายังไงดีเรียกว่าทีมหลังบ้านเราแน่นแล้วกันค่ะเพร้อที่จะซัพพอร์ตน้องๆทุกคนนะคะไม่ว่าเออจะไม่เคยประกวดมาเลยหรือว่าจะประกวดมาแล้วแต่ว่ายังอยากได้มงอีกยังอยากเอ่อต่อยอดความสําเร็จของตัวเองค่ะจากเออเข้าไปแล้วท็อปสิบ หรือท็อป5ท็อป20ท็อป77หรือว่ามาจากไหนก็แล้วแต่ค่ะปุ๋ยกับตาลก็พร้อมสะผลักดันให้ไปสู่เวทีระดับประเทศให้ได้ค่ะไประดับโลก่อไปค่ะค่ะแล้วก็จุดแข็งอีกอย่างนะคะคือเราโชคดีมากค่ะที่เวทีของเรานะคะได้รับการร่วมมือสนับสนุนจากทาง3ภาคส่วนด้วยกันค่ะทั้งภาครัฐภา,าคเอกชนแล้วก็ชุมชนนะคะก็คือไปด้วยกันค่ะโครงการโตไปด้วยกันนะคะตอนนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปค่ะว่ายังไม่ได้ปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการนะคะก็จะเปิดถึงวันที่15มิถุนายน,นะค่ะ จร,จริงๆคืออยากจะเปิดแบบยาวๆไปเลยนะคะแต่ว like like right. ่าก like ็คนที่สมัครมาก่อนนะ่ะจะน้อยใจค่ะก็ปิดไว้แค่นี้ดีกว่าค่ะก็เรียนเชิญน้องๆนะคะทุกคนที่สนใจค่ะที่จะเข้าประกวดกับเรานะคะก็อย่างที่แจ้งไปค่ะว่าปุ๋ยกับตาเขาที่จะดูแลทุกทคนเป็นอย่างดีค่ะก็เรียนเชิญมาสมัครได้เลยค่ะได้ะหะคะก็เก็บตัวนะคะวันที่ 19, 20, 21ค่ะส่วนไฟนอลก็จะเป็นวันที่12ที่เซ็นทรัลอายุทยาค่ะ